ดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
อาเซียนกำลังก้าวสู่อนาคตบทใหม่ อนาคตที่เราสร้างไปด้วยกัน จากรากฐานวิสัยทัศน์อาเซียน 2025 สู่วิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน 2045 อาเซียนจะเป็นภูมิภาคที่สงบ มั่นคง และปลอดภัย ยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศ เสริมสร้างความเป็นศูนย์กลางของอาเซียน ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง อาเซียนจะเป็นศูนย์กลางการเติบโตของอินโดแปซิฟิกขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยีและเศรษฐกิจดิจิทัล เติบโตอย่างยั่งยืน ผ่านเศรษฐกิจสีเขียวและสีน้ำเงิน เพื่ออนาคตของภูมิภาคและโลก อาเซียนคือประชาคมของประชาชน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นี่คืออนาคตของเรา อาเซียน 2045 Our Shared Future.
ดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย